เฉลยข้อสอบเนติบัณฑิตสมัยที่ 54 ข้อ 8 ขาแพ่ง มาตรา 1452 ห้ามสมรสขณะที่มีคู่สมรส 1495 ฝ่าฝืนเงื่อนไขการสมรส มาตรา 1499 วรรค 2 ผลการสมรสเป็นโมฆะคุ้มครองผู้สุจริต 1473 วงเล็บ 1471 วงเล็บ 3 สินส่วนตัว สินส่วนตัวได้มาระหว่างสมรสโดยการรับมรดกหรือโดยการให้โดยเสน่หา 1696 ผู้ทำพินัยกรรม โอนทรัพย์ทำลายทรัพย์อันเป็นวัตถุแห่งข้อกำหนดพินัยกรรม มาตรา 1629 1635 ทายาทโดยธรรมและสินการแบ่งสินของคู่สมรสมรดกของคู่สมรส ตรงคำตอบการที่นายแก้วไปบวชเป็นพระภิกษุไม่ทำให้การสมรสระหว่างนายแก้วกับนางเอกสิ้นสุดลง เมื่อนายแก้วสึกจากสมณเพศมาจดทะเบียนกับนางสาวโทจึงเป็นการสมรสซ้อน ซึ่งผิดเงื่อนไขตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1452 ก็ย่อมตกเป็นโมฆะตามมาตรา 1495 การสมรสที่เป็นโมฆะดังกล่าวก็ไม่ทำให้นางโทคู่สมรสเกิดสิทธิรับมรดกในฐานะทายาทโดยธรรมของนายแก้วตามมาตรา 1499 วรรค 2 แต่นางโทอาจเป็นทายาทที่มีสิทธิตามพินัยกรรมที่เรียกว่าผู้รับพินัยกรรมได้ นายแก้วได้ที่นาและที่สวนระหว่างสมรสโดยการรับมรดกจากบิดาทั้งสองแปลงดังกล่าวย่อมเป็นสินส่วนตัวของนายแก้วตามมาตรา 1471 วงเล็บ 3 นายแก้วจึงมีสิทธิ์ที่จะทำพินัยกรรมยกที่นาให้นางโทได้ ส่วนการโอนไปโดยสมบูรณ์ซึ่งทรัพย์สินอันเป็นวัตถุแห่งข้อกำหนดพินัยกรรมอาจจะทำให้ข้อกำหนดพินัยกรรมนั้นเป็นอันเพิกถอนไปตามมาตรา 1696 วรรค 1 นั้นหมายถึงการโอนทรัพย์สินที่ยังมีผลอยู่ในขณะผู้ทำพินัยกรรมตายแต่เมื่อนายแก้วทำพินัยกรรมยกที่นาให้แก่นางโทแล้วต่อมานายแก้วได้จดทะเบียนยกที่นาแปลงนี้ให้แก่นางเอกโดยเสน่หาก็ตามแต่หลังจากนั้นนายแก้วก็ได้เพิกถอนการให้เพราะนางเอกผู้รับประพฤติเนรคุณศาลได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดให้ที่นากลับมาเป็นของนายแก้วแล้วจึงถือไม่ได้ว่านายแก้วได้โอนไปโดยสมบูรณ์ซึ่งที่นาอันเป็นวัตถุแห่งข้อกำหนดพินัยกรรมข้อกำหนดพินัยกรรมที่ยกที่นาให้แก่นางโทจึงเป็นอันเพิกถอนไปด้วยมาตรา 1696 วรรค 1 จึงเพิกถอนไปตามมาตรา 1696 วรรค 1ที่นาจึงตกทอดแก่นางโทตามข้อกำหนดในพินัยกรรม ส่วน ที่สวนซึ่งเป็นสินส่วนตัวของนายแก้วตามมาตรา 1471 วงเล็บ 3 นั้น เมื่อนายแก้วถึงแก่ความตายย่อมเป็นมรดกตกทอดไปยังทายาทโดยธรรม นางเอกเป็นภริยาโดยชอบด้วยกฎหมาย เมื่อนายแก้วเจ้ามรดกไม่มีทายาทอื่น ดังระบุไว้ในมาตรา 1629 นอกจากนางเอกอีก นางเอกจึงเป็นคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่มีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมดตามมาตรา 1635 วงเล็บ 4 ดังนั้นที่สวนแปลงนี้ย่อมตกทอด ได้แก่นางเอก